สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็ได้กลับมาที่กรุงเทพนะครับมา ตอนนี้ก็อยู่ในออฟฟิศของคุณพ่อนะครับก็อยากจะมาแบ่งปันต่อนะครับจากหนังสือปฐมกาลนะครับใน บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเอซาวนะครับที่เขาขายสิทธิ บุตรหัวปีของเขานะครับเราจะมาเรียนกันว่าเราจะได้บทเรียนอะไรจากที่นี่ด้วยกันนะครับข้อ ยี่สิบเก้า วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัด เอซาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันกิน ของแดงนั้นของแดงนั้นเพราะฉันหิวจัดเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ยาโคบว่า ขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้ก่อนสิ เอซาวกล่าวว่า ดูสิฉันกำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉันยาโคบ ว่าสาบานให้ฉันเดี๋ยวนี้ก่อนเอซาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาแก่ยาโคบยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาวเขาก็กินและดื่มแล้วลุกไปดังนี้เอซาว ก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของเขา พี่น้องครับ การที่เอซาวเนี่ยยอมขายสิทธิบุตรหัวปีนี้ซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับ คนอิสราเอลเนี่ยเพราะว่า blessing นะพระพระพรจะหลั่งมานะครับให้กับบุตรหัวปีนะครับเอซาวยอมขายพี่น้องครับ แลกกับขนมปังและถั่วแดงนะครับสำหรับผมแล้วมันจะเปรียบเทียบกับเรายอมแลกนะครับ ความรอดของเรา กับตัณหาเนื้อหนังเล็กๆน้อยๆ temptation หรือการทดลองที่เข้ามาดังนั้นหัวข้อวันนี้คือเราจะยอมนะครับให้การทดลองเนี่ยมาขโมยความรอดที่เราได้มา หรือเปล่า นะครับสิ่งนี้สำคัญพี่น้องครับ ซาตานนะครับพี่น้องเรายังสู้ได้ เพียงแต่คุณบอกว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้ามันก็วิ่งจุดแล้ว แต่พี่น้องครับการทดลองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องไม่เข้าไปดังนั้นเนี่ยพระเยซูใช่ไหมครับจึงสอนให้เราอธิษฐานว่าอะไรครับขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะว่าการทดลองเนี่ยเมื่อเราเข้าไป ชานส์ที่เราจะรอดออกมาและไม่ทำบาปมันน้อยนักมันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกมันอาจจะเป็นไม่ใช่ครั้งที่สิบครั้งที่ยี่สิบแต่พี่น้องครับมารซาตานมันมีนะครับความอดทน มันจะรอจนถึงเวลาที่คุณอ่อนแอและการทดลองนี้แหละจะเอาคุณล้มลงเหมือนกับเอซาวในที่นี้กลับมาหิว หิวโซ ยอมแลกสิทธิหัวปลีพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญญาไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดแต่ว่าเนื้อหนังเนี่ยพี่น้องครับมันจะนำเราไปทำความบาปเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเรา เจอเมื่อเราเห็นนะครับการทดลองเนี่ยซึ่งในใจเรานะครับพี่น้องครับถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเขาจะตรัสกับเราอาจจะเป็นเสียงเล็กๆเสียงน้อยๆทำให้เรารู้สึกแปลกนะครับสำหรับผมเนี่ยเมื่อเรารู้สึกไม่ดีกับสถานการณ์บางอย่างเนี่ยบางทีมันเหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังบอกให้เรา ว่าระวัง นะครับเมื่อเราเจอสิ่งนี้พี่น้องครับเราจะต้องวิ่ง วิ่งอย่างเดียวครับพี่น้องครับการทดลองอย่าไปสู้มันบางทีเนี่ยนะเรา โดยเฉพาะผู้ชายมีความโอหัง มีความพรายที่เราคิดว่าเราสามารถต่อสู้การทดลองได้พระคำไม่เคยบอกให้ต่อสู้พี่น้องครับขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์แนะนำให้เราทำขออย่าเข้าไปในการทดลอง วันนี้นะครับเมสเสจโดยเฉพาะสำหรับบุรุษนะครับพี่น้องครับบางทีนะเราไม่ระวังตัวเอง ขอแนะนำให้ตีกรอบดีๆนะครับศัตรูของผู้ชายนะครับ temptation ของผู้ชายการทดลองมีอยู่ไม่กี่อย่างผู้หญิงเงินและอำนาจเราจะต้องระวังสามสิ่งนี้ผู้ชายนะครับวันนี้ผมขอแนะนำนะครับ อย่าไปสนิทสนมกับผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นภรรยาของเรา นะครับอย่าไปเริ่มต้น นะครับ มันไม่เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะเราเป็นผู้ชายนะครับ มันจะนำเราไปนะครับมันจะนำเราเข้าไปทีละขั้น ตอนเริ่มต้นอาจจะเหมือนกับไม่มีอะไร แต่พี่น้องครับมันจะนำเราเข้าไปอยู่เรื่อยๆแล้วเมื่อเราอ่อนแอมันก็จะคุบเรานะครับเพราะฉะนั้น ministry หรือพันธกิจของผู้ชายควรจะอยู่กับผู้ชายถ้ามีผู้หญิงนะครับเอาภรรยาของเราไปช่วยในงานพันธกิจพี่น้องครับผมไม่อยากให้ผู้รับใช้ตกมาตายมีหลายคนพี่น้องครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาราวีแซคคาเรีย ไปอ่านดูพี่น้องครับ เป็นนะครับเป็น apologist นะครับที่เป็นคนที่ช่วยอ่าอ่าอ่า เหมือนกับว่าโต้วาทีนะครับเพื่อที่จะพิสูจว่าพระเจ้าเรามีจริงว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่นะครับเขาเป็นคนที่ ขึ้นชื่อมากที่อเมริกานะครับเขาตายไปปีที่แล้วประธานา Vice President ก็ยังไปกล่าวนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีแต่ว่าพี่น้องครับตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างออกมา พูดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเมื่อสิบปีที่แล้ว นะครับเกี่ยวกับผู้หญิง นะครับพวกนี้พี่น้องครับมันจะดึงลงนะครับไม่ว่าคุณจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับมันจะดึงเราลงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับใช้สติปัญญาขอให้เรารู้ว่าเราจะอ่อนแอเรามีความอ่อนแอของเราดังนั้นสิ่งที่อ่อนแอเราจะไปอยู่ใกล้มันทำไม หนีมันออกมาถ้าเราอ่อนแอเรื่องเหล้าเรื่องเมาเหล้าใช่ไหมฮะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าเมาเหล้าเพราะฉะนั้นถ้าการกินเหล้าทำให้เราเมาก็อย่าไปทานมันอย่าไปกินมันใช่ไหมฮะ ถ้าเรารู้ว่าเราอ่อนแอในด้านนี้อย่าไปใกล้มันอย่าไปอยู่ใกล้มันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะครับนำเราไปผมไม่อยากให้เราแลก ความรอดของเรานะครับกับนะครับตัณหาเล็กๆน้อยๆในโลกนี้ ขอฝากไว้กับพี่น้องในวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆคนครับสวัสดีครับ